เก้าสุภัสราคอมเมนต์ทันทีเห็นรูปเกรทวรินทรมุมนี้หล่อมาก ช่วงนี้บอกเลยว่าเนื้อหอมมากสำหรับพระเอกหนุ่มโสดเกรทวรินทรที่หลายคนเชียร์อยากให้ไม่โสดแล้ว เรียกว่านาทีนี้เกรทวรินทรเลือกใครแฟนๆก็ชอบหมด โดยเฉพาะสองสาวสองสไตล์อย่างแจ็คกี้ชาเคอลีน และเก้าสุภัสรา โดยล่าสุดเมื่อหนุ่มเกรทวรินทรได้โพสต์ภาพมุมเผลอๆในร้านอาหารพร้อมกับแคปชั่นว่ายังไม่เริ่มก็อร่อยทำเอาหลายคนเข้ามาชมเป็นเสียงเดียวกันว่าลุคนี้มุมนี้เกรทวรินทรหล่อมากๆเท่สุดๆไปเลย และหนึ่งในนั้นก็มีเก้าสุภัสราที่เข้ามาคอมเมนต์ชมด้วยว่าเผลอๆหล่อมากงับเนี่ยจะไม่ให้คนจิ้นไม่ให้คนเชียร์ว่าจีบกันจริงๆได้ยังไงไหวก็เก้าสุภัสราปั่นเก่งจริงๆคอมเมนต์กันตลอดคู่นี้จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ